ยกให้ฟรีๆใช่ไหม
ใช่
อ๋อเอาทำไมยกให้ฟรีอ่ะแล้วรถเป็นยังไงมั่งรถเพิ่งออกใช่ไหม
ใช่ค่ะรถเพิ่งออกไม่ถึงปี
อ๋อมันเป็นตัวไหนฮะยาริส
อืม ตัว Yaris Ativ Premium Luxury ค่ะ 2024
อ๋อยาริส 2024เพิ่งออกมาเองอ๋อมาแล้วมานี่เลย น้องเขายังไม่เคยมานะครับ คันนี้ จอดนี่เลย มา ฝนตกวันนี้ฝนตก ตรงนี้ฮะตรงนี้ตรงนี้ มาเลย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  เลยเลยเลยอีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง โอเค โอ้ สภาพก็สวยนะฮะ คันนี้มันป้ายแดงเนี่ยใช่ไหม ปิดเครื่องพี่หน่อย น่าจะจำน้องเขาได้นะ น้องเขาเคยซื้อรถคันแดงไปสวัสดีครับคุณจอมสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์นิดนึง ติดตรงไหนก็ได้โอเค เดี๋ยว จะเอารถคันนี้มาให้พี่
ใช่ค่ะมาฝาก
เฉยๆ
<laughs> มาฝากพี่เต้ขายช่วยขายหน่อยค่ะ
ไม่เห็นบอกว่าส่งข้อความว่า หนูจะให้รถให้ฟรีๆใช่ไหม
ใช่
อ๋อเอาทำไมยกให้ฟรีอ่ะแล้วรถเป็นยังไงมั่งรถเพิ่งออกใช่ไหม
ใช่ค่ะรถเพิ่งออกไม่ถึงปี
อ๋อมันเป็นตัวไหนฮะยาริส
อืม ตัว Yaris Ativ Premium Luxury ค่ะ
อ๋อยาริส
2024
2024เพิ่งออกมาเองเดี๋ยวพี่ขอดูสภาพรถก่อน รบกวนเปิดฝากระโปรงให้พี่หน่อยดิเดี๋ยวพี่ดูห้องเครื่องก่อนแต่ว่ารถไม่เคยโดนชนไม่เคยอุบัติเหตุใช่ป่ะ
ไม่เคยค่ะเพราะว่ามันใหม่มาก
ใหม่มากใช่ไหม
<laughs>
โอ้ยถ้าเกิดใครได้ไปก็คุ้มนะ
ใช่
เดี๋ยวขอเปิดฝากระโปรงนิดนึงโอเคเดี๋ยวรบกวนหน่อยเพราะว่า ฝนตกเอาแบบนี้เลยเนาะ เอาแบบเรียวๆง่ายๆอย่างนี้เลย
ใช่ไหม
อ่ะ พอดีวันนี้ก็
ใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
มันเปิดอันนี้ไหมหนูไม่เคยเปิดฝาปากกระโปรงอ่ะ
อย่าง ฝากระโปรง
มันอันไหนอ่ะ
เดี๋ยว
อันนี้ท้าย
ฝากระโปรงน่าจะอยู่ตรง นี้ เห็นไหม
ไม่มีตรงนี้ก็ไม่
ข้างล่างปะ
เออข้างล่างก็ไม่มี
เอาข้างล่างไม่มีเดี๋ยวนะพี่ดู
ใช่มีแต่ท้าย
เดี๋ยวนะพี่ดู
อันนี้ก็ท้าย
ฝากระโปรง
จะไม่เคยเปิด <laughs> อ้าว
นี่อยู่นี่ ใช่ฝากระโปรงมันต้องอยู่ข้างหน้าตรงเนี้ยไม่เคยเปิดเลยใช่ไหม
อยู่ข้างในใช่ไหม ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ซื้อมาก็ยังไม่เคยเปิดฝากระโปรงเลย
ไม่เคยเปิดค่ะ
อ๋อ ขับอย่างเดียวว่างั้นเถอะ
ขับอย่างเดียว ขับอย่างเดียวเข้าศูนย์อย่างเดียวเลย
เดี๋ยวดูก่อนโห รถทุกคนใหม่มาก ใหม่ใหม่จริงทุกคน เดี๋ยวนะ ไอพี่ก็รถใหม่ๆก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ไม่เคยชนมาใช่ป่ะ
ไม่ค่ะ